คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
พิเศษครับผม
อ๋อ ก่อนหน้านั้นเป็นโรคอะไรครับพี่พิเศษครับ
เป็นโรคเกาต์กับความดันครับผม
เป็นเกาต์กับความดันแล้วเกาต์แล้วมันเกิดยังไงขึ้นครับทำไมเท้ามันบวมขนาดนั้นครับ
ครับ ไป ขนปุ๋ยไปให้เขาจะไปหว่านปุ๋ยก็ให้ให้เขาหว่านหน้าเลย
ครับ
มาได้รับเชื้อรา
อืม
ขาเลยบวมมันปวด
ครับ ปวมปวด
เลย ครับ
ปวดมานานไหมครับ
ปวดประมาณสองสามวันนี่แหละ
โอ้ครับ
ผมก็เลยไปหาหมอแต่หมอไม่รับ
ครับ อืม
ผมก็เลยกลับบ้านมาอยู่บ้าน
อืม
ก็เลยได้มาเจอนี่เลยครับ
คลอโรฟิลล์
ครับ
ของบริษัทเพอร์เฟคไวท์
ครับ โอเค
ก็ทานไปประมาณ ขวดสอง ขวดใหญ่กับขวดเล็ก
ครับ
ครับ อ๋อ แค่ขวดใหญ่กับขวดเล็ก
ก็เลยหาย ครับ
จากอาการบวมใหญ่ๆที่เราเห็นในรูปใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
มันเป็นยังไงครับ มันมันค่อยๆยุบลงใช่ไหม
มันยุบลงเลยครับ
โอ้
ใช้กินกับทาใช่ไหมครับ
ทั้งกินทั้งทา ใช้อย่างต่อเนื่อง
ทั้งกินทั้งทาทั้งหยอด
ใช้อย่างต่อเนื่องตามที่หมอบอกโปรแกรมไว้ใช่ไหม
ครับผม
โอ้อย่างต่อเนื่องเลย
ขนาดหมอหมอมาเอามามาให้ผมหมอยังว่าสามเดือนผมยังไม่ถึงสามเดือนเลยครับ
หายแล้ว
เออ
โอ้
สองเดือน
แค่เดือนครึ่งเอง
แค่เดือนครึ่ง
ครับผม
แสดงว่าคุณภาพของบริษัทเพอร์เฟกต์เหล่านี้ยอดเยี่ยม
ครับ
เลยในเรื่องของการลดบวมอักเสบเนาะ
ครับผม
หมอจะตัดขาเลยไม่ได้ตัดเลย
ครับ
โอ้ครับ
ได้ขาใหม่
ได้ครับ <laughs> โอเค ยังไงฝากคุณพี่ขอบคุณสินค้าของบริษัทของเรานะครับ ขอบคุณบริษัทนิดนึงครับพี่
ครับผม ก็ขอบคุณมากๆที่ได้รู้จัก
<laughs>
อีสลี
บริษัทคลอโรฟิลล์เพอร์เฟกไว้ อ่า ครับ
ก็ขอบคุณมากๆครับผม
อืม
ทำให้ได้มีชีวิตใหม่เนาะ
ถ้าไม่ได้ ยาตัวนี้ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาช่วยก็สงสัยจะตัดขาสงสัยไม่รอดถึงวันนี้หรอกครับ
เออ
ครับ โอเค
โอเค
ถ้าถ้ามีเพื่อนที่มีอาการแบบนี้ฝากคุณพี่เชิญชวนหน่อยครับ
ก็ อยากฝากให้ เอาลอง เอาเอาลองไปรักษาดู
ตอนแรกไม่ต้องเชื่อเนาะต้องไปลองเนาะ
ครับ ให้ให้ลองดูก่อนก็ได้
ครับ
สักขวดหนึ่งขวดใหญ่อะ
อืม แล้วก็จะเห็นผลชัดเจนเหมือนเราเลย
ครับถ้าเห็นผลก็ค่อย กินตามไป
เอาให้หายเลยเนาะ
ครับ
โอเค ขอบคุณพี่มากเลยครับขอบคุณครับ
ครับ